สบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อเคยแล้วเช่นกคยเช่นเคยกับสองสาวสารวันเนาะมันนี่สารวันสิมาปลูกพักแวนอยู่ในคลองลองปลูกเบิ่งว่ามันสิติดคืออยู่นาบ่าพักแวนซื้อมาแต่อาทิตย์ที่แล้วพ่อแหละแต่กินบ่เบิดนะมันยอดมันดันหายเบิดเหลือแต่ใบกับการยาๆๆๆับยับก็เลยเอามาปลูกมันนี่พิเศษได้เบ็ดมาพ่อมแต่ตึกบ่เป็นตีเบ็ดบ่เป็น

ปุกแบบริมๆเลยนะทุกคนป๊าะทุ๊กอู้หามเอ้ยเหี้ยก็เด่นออกตัดนี่เฮาสิเสียบแล้วกันเอ้ยเฮาเจาะฮือซื้อหญ้าป้อมแบบที่เขาตึกหญ้าป้อมมันเป็นปลากระปชอน

ป้านะ่ะแหละฮะขึ้นแลยฮโ้ฮูป้ามันขึ้นอีพูนฮูอยู่แจน่ะจวกขึ้นมาโลนซื้อเบ็ดมาแต่ใส่เบ็ดบ่เป็นเมื่อโตมันนะไก่โอ้ห็ดมือเดียวเอากระปักคือเอาดำนานะห็ดถวยพอกแวนลง เลอว่ามันเป็นเวลาแกงน้ำใหม่ธนะให้มาเก็บเอาอนะย่าปลุกไว้ <c oughs> คิดว่านะน้ำม,มันขึ้นมากเมืนนะ่นมอน,นี่ยน้ำบริไลยปเนนี่เพราะเมื่อคืนพ่นตกหมดคืนน้ำรื้อไล่ไล่นี่ข้าก็สิเสียไปนี่อันนี้คันเบ็ดเขาเนาะเห <c oughs> ็ดเบ็ดเนื่ยลอยแบบคือบวานเฮาแต่วันมันตึบ๊บบริไล มานี่ปานเป๊ะป้าน้อง <laughs> ตีเบสเขาต้องตีแบบไกลๆแล้วมันสิถือประคอปานปลาฉดอแต่เขาเห็ดบุเบนซื้อมาเลยเห็ดบุเบนค่อ,อ,คอยๆดึงออกก่อนป้าเชียงไทยว้าวตุคนนก <laughs> ừm, à a cái này hên nhau nốt yên, khó nhau nhau bọc bếp của bà đẹp ba chắc tồn มีสวนมะพร้าวโรงงานโรงงานเขามาตัางค์ไหมบุกัดดอก ข้า,าวต้นข้าวเต็มมเลยงามดีหมากดุกขนาดอืเขาตัวนี้ให้งามนี่เขานี้ให้งามหอมแท่หอมเขาอ่ะเขาหอมบริเนาะหอมหอมหอมจังเลยไม่รู้ เป็นหิน้้บ่เาป็นคลองนะบานเขาเพื่อคืนไว้คลองอันนี้เป็นป่าเลยป่ามีหมาคุณเีบ ขับซาซ่าด้วสิทานเข่าหอมมะลิกินี่หอมหอมสุดกินมันเนางหอมในนิ่งตะพานไปกินนี่เนี่ยหอมมะลิเข่ามันกระลังสุกเลยทุกคนเฮ้ยขับขับสาซ่าอื้อหอมหอมมะลิเข่าอันนี้น้องตุ้งนั่งอยู่ข้างในมีสวนมะพร้าว ข่าวงามเนอะมากดกทุกตนเลย นี่เี่เกยแฟนน,นะโอ้ทมาานันชอบไลนดิมีแฟนน,น,นี้กับขาาชื่อโอ้ย้นไนนนมได้ไหมไยไมไดไไไหมไ เห็นยังวโอ้ยมานีอากาศดีลมเย็นเลยเนาะเห็นนะนี่ปลาเขาสวยจีเขียวเลยทา่ามันนี่เป็นคลองอ้ยลมเย็นะดิ เย็นเย็นอากาศดีเบิ่งเดี๋ยวทุกคนเบิ oh. wa, um ok, um ok ่งนกแตกปู้ส่วนเลยมันสิบินขึ้นเลยเอาขี่รถไปไกลๆเนาะนี่ผมว่าขโมกขโมกนะมีแต่นกนกนกย่างนะลองบีบแกมันบินลองบีบแกมันบินเนื้อั่นแหละสวย วันแรกบินแเกมบิมันแบบแตกชัว่วเลยปรเดียวสมันอันนียเป็นคลองนะคลองธรรมชาติน้ำกระไซดีแต่ว่าตึกบิดบาเป็นาน,นันตึกบิดเป็นกันสิด้กินปลาอาีิโดแต่ีนตึกบ่เป็น,ปะปนสะดุ้งไงก็เลยได้ขีร่รถลินซื้อ ยูทงนี้คือบ่มีหนกเนาะทงนั้นมีหนกหลายทงนึงหน้าบ่สอยงามมากแต่ได้แกเป็นเหลืองเหลืองแบบมันมันบ่สวยงามเนะเขา